เพราะว่าผู้หญิง คือตัวบาป
การที่ชัยสุริยะลูกของแม่ จะเป็นกษัตริย์ อย่างครบสมบูรณ์แบบ ลูกจะต้องมีแก้วครบสี่ประการ ช้างแก้วม้าแก้ว ขุนพลแก้วบัลลังก์แก้ว แต่ลูกของแม่ยังขาดหนึ่งสิ่ง นั่นก็คือเมียแก้ว แม่ อยากจะให้ลูกชัยสุริยะ จัดพิธีเลือกคู่ เพื่อหาพระมเหสี
ไม่พะยะค่ะเสด็จแม่ กระหม่อมฉันยังไม่ต้องการพะยะค่ะ
ทำไมล่ะลูก ทำไมลูก ถึงไม่ต้องการมีคู่ เพราะอะไรเนี่ยลูก
เพราะว่าผู้หญิง คือตัวบาป
เอาล่ะ ชัยสุริยะ ถ้าเช่นนั้น เราสองคนแม่ลูก มาปะทะคารมกัน หากแม้ว่าลูก แพ้ให้กับแม่ ลูกชัยสุริยะ จะต้องยอมเลือกคู่อย่างที่แม่ต้องการ แต่หากแม้ว่า ลูกชนะแม่ ลูกไม่ต้องการเลือกคู่ แม่นี่ก็จะไม่ว่า ตกลงไหมลูก
กระหม่อมฉันตกลงใช่ไหม